คนรวยคิดไม่เหมือนคนทั่วไป ถ้าคุณอยากรวยต้องเปลี่ยน mindset ตั้งแต่วันนี้ ความรวยไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่คือเรื่องของวิธีคิด แต่กลับวนอยู่ในที่เดิม ไม่ขยับไปไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่เงิน คำตอบอยู่ที่วิธีคิดต่างหาก คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าจะรวยได้ต้องมีเงินก่อน แต่คนรวยจริงรู้ว่า จะมีเงินได้ต้องมีความคิดแบบคนรวยก่อน ความคิดเป็นรากฐานของความมั่งคั่ง พฤติกรรมเกิดจากความคิด ผลลัพธ์เกิดจากพฤติกรรม ถ้าเราอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิต เราต้องเริ่มที่เปลี่ยนวิธีคิด คนทั่วไปมองเงินว่าของจำกัด จึงพยายามประหยัด พยายามรักษาไว้ กลัวเงินหมด แต่คนรวยมองเงินว่าของที่สร้างใหม่ได้ไม่จำกัด พวกเขาจึงมุ่งหาโอกาสมากกว่ารายจ่าย พวกเขาสร้างกระแสเงินสด ไม่ใช่แค่รอเงินเดือนสิ้นเดือน คนทั่วไปคิดว่า ต้องทำงานหนักถึงจะรวย แต่คนรวยคิดว่า ต้องทำให้ระบบทำงานแทนเรา ต่างกันไหมคะ คนหาเงินเพื่อเอาไปใช้ คนหาเงินเพื่อเอาไปลงทุนให้มันงอกเงย คุณจะเห็นได้เลยว่า คนรวยมักถามว่า ถ้าฉันลงทุนตรงนี้จะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ทำยังไงให้เงินทำงานให้เราได้ ธุรกิจนี้จะสเกลได้ยังไงในอีก 5 ปี ขณะที่คนทั่วไปมักถามว่า แพงไปไหม จะคุ้มไหมถ้าซื้อ จะประหยัดยังไงดี ทั้งสองคำถามสะท้อนความเชื่อที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง และผลลัพธ์ก็เลยต่างกันอย่างสุดขั้ว คนรวยไม่กลัวการลงทุน คนรวยไม่กลัวการเริ่มต้น เพราะพวกเขาเชื่อว่า การล้มเหลวคือบทเรียน ไม่ใช่จุดจบ พวกเขาไม่ใช้เวลาไปกับการโทษคนอื่น แต่ใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเอง และตั้งคำถามใหม่ๆทุกวันว่า วันนี้ฉันจะคิดให้ใหญ่ขึ้นได้ยังไง ฉันจะเพิ่มคุณค่าให้คนอื่นได้มากขึ้นยังไง ความร่ำรวยจึงไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการคิดที่สม่ำเสมอ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ร่ำรวย เริ่มต้นได้เลยวันนี้ ด้วยการ หยุดโทษสิ่งรอบตัว หยุดคิดแบบเดิมที่จำกัดชีวิต และเริ่มฝึกคิดแบบคนที่มั่งคั่งจากภายใน เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจากความคิด ไม่ใช่จากยอดเงินในบัญชี คนรวยไม่หาเงิน แต่สร้างระบบให้เงินวิ่งเข้ามาหาเขา 7 วิธีคิดของคนรวยที่คุณต้องเรียนรู้ 1. คิดในเชิงระบบ ไม่ใช่แค่รายได้รายเดือน 2. มองโอกาสมากกว่าความเสี่ยง 3. ไม่กลัวความล้มเหลว แต่เรียนรู้จากมัน 4. คิดระยะยาว ไม่มองแค่กำไรสั้นๆ 5. ใช้พลังการเชื่อมโยง Network เท่ากับ Net Worth 6. เชื่อมั่นในคุณค่าและตัวตนของตัวเอง 7. ลงทุนในตัวเองก่อนสิ่งอื่นใด 7 วิธีคิดของคนรวยที่คุณต้องเรียนรู้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าดูแค่พฤติกรรมของคนรวย แต่ให้ดูที่วิธีคิดของพวกเขา เพราะความรวยที่แท้จริง เริ่มต้นจากในใจ แล้วขยายตัวออกมาเป็นการกระทำและกลายเป็นผลลัพธ์ 1. คนรวยคิดในเชิงระบบ ไม่ใช่แค่รายได้รายเดือน คนทั่วไปคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้ได้รายได้เพิ่มขึ้นเดือนนี้ แต่คนรวยถามว่า จะทำยังไงให้เงินยังเข้ามาแม้ฉันจะหยุดทำงาน นี่คือแนวคิดของระบบ ธุรกิจที่สร้างรายได้อัตโนมัติ การลงทุนที่เติบโตเอง การตั้งทีมงานที่ทำงานแทน คนรวยไม่ได้ขายเวลา แต่ขายคุณค่า และสร้างระบบให้ทำงานแทนเวลา 2. คนรวยมองหาโอกาส ไม่ได้มองหาเหตุผลที่จะหยุด คนทั่วไปมักถามว่า มันจะเสี่ยงไปไหม ถ้าพลาดล่ะ จะคุ้มไหมที่จะลอง แต่คนรวยถามว่า มีอะไรที่ฉันยังไม่ได้ลอง จะเปลี่ยนความเสี่ยงเป็นโอกาสได้ยังไง จะหาคนร่วมมือเพื่อทำสิ่งนี้ให้เกิดได้ยังไง ความกลัวไม่ได้หยุดคนรวย แต่ความคิดเชิงโอกาส พาเขาทะลุกำแพงความกลัวไปได้ 3. คนรวยไม่กลัวความล้มเหลว แต่กลัวการไม่เรียนรู้ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือข้อมูล คนรวยไม่ได้มองความล้มเหลวว่าเสียหน้า แต่เขามองว่านี่คือข้อมูลล้ำค่าที่จะใช้ในการปรับปรุงครั้งต่อไป พวกเขาจึงกล้าทดลอง กล้าลุย และลุกขึ้นใหม่ได้เร็วกว่าใคร 4. คนรวยคิดระยะยาว ไม่ใช่แค่วันนี้ คนทั่วไปคิดถึงสิ่งที่ตอบโจทย์ทันที เช่น จะได้เงินเมื่อไหร่ จะคุ้มค่าไหม แต่คนรวยวางแผนเผื่ออนาคต 5-10 ปี เขาลงทุนเพื่อผลลัพธ์ทบต้น ไม่ใช่ความสบายชั่วคราว คนรวยรู้ว่าผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ต้องใช้ความสม่ำเสมอและเวลา 5. คนรวยใช้พลังของเครือข่ายมากกว่าทำทุกอย่างคนเดียว Your network is your net worth เครือข่ายเท่ากับทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุด พวกเขาไม่กลัวการแบ่งปัน ไม่หวงความรู้ และไม่คิดว่า ฉันต้องเก่งที่สุด แต่พวกเขาคิดว่า ฉันต้องอยู่กับคนเก่งที่สุด และเรียนรู้จากเขาให้เร็วที่สุด ความเชื่อมั่นไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง 6. คนรวยเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเอง โลกก็ไม่เห็นค่าคุณ คนรวยรู้ว่า ความมั่งคั่งเริ่มจากความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง พวกเขาจึงกล้าขอราคาที่คู่ควร กล้าแสดงความสามารถ และไม่ขออนุญาตใครในการเป็นตัวของตัวเอง ความเชื่อมั่นไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง 7. คนรวยลงทุนกับตัวเองก่อนสิ่งอื่นใด การลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงสุด คือการพัฒนาตัวเอง พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เรียนรู้ออนไลน์ ไม่ใช่เพราะอยากเก่ง แต่เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาเติบโต ภายนอกก็จะเติบโตตาม ความรู้ใหม่ เท่ากับโอกาสใหม่ พลังงานใหม่ เท่ากับผลลัพธ์ใหม่ คนรวยไม่ได้มีความลับ แต่เขามีแนวคิดที่ต่างจากคนทั่วไป และคุณเองก็สามารถฝึกแนวคิดแบบนั้นได้เช่นกัน เปลี่ยนวิธีคิด เท่ากับเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ฝึกคิดแบบคนรวย แล้วความรวยจะเดินเข้ามาใกล้คุณทุกวัน เสริมด้วยเทคนิคจากหนังสือ Think and Grow Rich The Millionaire Fast Lane และ Rich Dad Poor Dad เพราะเขาเชื่อว่าการล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ พวกเขาไม่ใช้เวลาไปกับการโทษคนอื่น แต่ใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเอง และตั้งคำถามใหม่ๆทุกวันว่า วันนี้ฉันจะคิดให้ใหญ่ขึ้นได้ยังไง ฉันจะเพิ่มคุณค่าให้คนอื่นได้มากขึ้นยังไง ความร่ำรวยจึงไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการคิดที่สม่ำเสมอ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ร่ำรวย เริ่มต้นได้เลยวันนี้ ด้วยการ หยุดโทษสิ่งรอบตัว หยุดคิดแบบเดิมที่จำกัดชีวิต และเริ่มคิดแบบคนที่มั่งคั่งจากในใจ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากความคิด ไม่ใช่จากยอดเงินในบัญชี
Mindset ความมั่งคั่งกับพลังของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของคุณคือแม่เหล็กดูดซับ ความรู้สึกเกี่ยวกับเงิน เท่ากับความเป็นไปได้ในชีวิต คนรวยมีทัศนคติแบบ abundance mindset มีมากล้น แบบฝึกหัด จินตนาการตัวเองในเวอร์ชั่นที่ร่ำรวยอย่างเป็นธรรมชาติ Mindset ความมั่งคั่งกับพลังของจิตใต้สำนึก เนื้อหานี้เน้นเชื่อมโยงระหว่างแนวคิดความมั่งคั่ง กับพลังงานในจิตใต้สำนึก เพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังเข้าใจว่า ความรวยเริ่มต้นจากภายในจิตใจ ไม่ใช่ภายนอกชีวิต บทเนื้อหาเต็ม Mindset ความมั่งคั่งกับพลังของจิตใต้สำนึก หากคุณพยายามเปลี่ยนชีวิตภายนอก โดยไม่เปลี่ยนพลังงานภายใน คุณจะรู้สึกว่าพยายามเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะทุกสิ่งที่ปรากฏในโลกภายนอกของคุณ คือภาพสะท้อนโดยตรงของความคิด ความรู้สึก และความเชื่อฝังลึกในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึก หรือ subconscious mind คือระบบที่เก็บข้อมูล ความเชื่อ ความกลัว ความทรงจำ และอัตลักษณ์ของคุณทั้งหมด มันคือพลังที่ควบคุมการกระทำกว่า 90%ของชีวิต แม้ในขณะที่คุณไม่ได้รู้สึกตัว ถ้าจิตสำนึกคือผู้บังคับบัญชา จิตใต้สำนึกก็คือระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณตลอดเวลา แล้วจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับความมั่งคั่งยังไง คำตอบคือ คุณจะไม่มีวันสร้างความมั่งคั่งได้ ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณต่อต้านความมั่งคั่ง เช่น ถ้าคุณเคยถูกปลูกฝังว่า เงินเป็นของไม่ดี คุณจะผลักเงินออกไปแบบไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกผิดเมื่อขอเงินเพิ่ม คุณจะไม่กล้าตั้งราคาตัวเองสูง ถ้าคุณเชื่อว่าต้องลำบากก่อนถึงจะได้เงิน คุณจะเลือกเส้นทางที่ยากลำบากโดยอัตโนมัติ คนรวยคิดต่าง เพราะพวกเขาตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ พวกเขาสร้างชุดความเชื่อใหม่ ลงในใจ เช่น เงินคือเครื่องมือแห่งการเติบโต ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ยิ่งฉันร่ำรวย ฉันยิ่งช่วยโลกได้มากขึ้น ความมั่งคั่งไหลเข้ามาอย่างธรรมชาติ พวกเขาฝึกให้จิตใต้สำนึกยอมรับความมั่งคั่ง จนความรวยกลายเป็นเรื่องปกติในจิตใจ วิธีฝึกจิตใต้สำนึกให้ดึงดูดความมั่งคั่ง 1. ปรับคำพูดภายใน Inner Dialogue แทนที่จะพูดว่า เงินหายาก ให้พูดว่า เงินไหลเข้ามาได้หลายทาง แทนที่จะพูดว่า ฉันไม่พอ ให้พูดว่า ฉันพัฒนาและเติบโตได้เสมอ คำพูดซ้ำๆเท่ากับโปรแกรมใหม่ในจิตใจ 2. จินตนาการอย่างละเอียด Creative Visualization ปิดตาแล้วนึกภาพตัวเองใช้ชีวิตแบบมั่งคั่ง รู้สึกให้ชัดว่า ฉันได้เป็นคนนั้นแล้ว ไม่ใช่แค่เห็น แต่รู้สึกว่ามันจริง จิตใต้สำนึกไม่แยกแยะระหว่างของจริงกับจินตนาการ มันตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่เหตุผล 3. ฟังข้อความเสริมพลัง Affirmation and Subconscious Audio ฟังคำพูดย้ำซ้ำที่เสริมความมั่งคั่ง เช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย จักรวาลสนับสนุนความเจริญของฉัน ฟังช่วงก่อนนอนหรือหลังตื่น เพราะสมองอยู่ในคลื่นแอลฟาหรือเทตาซึ่งเปิดรับจิตใต้สำนึกได้ดีที่สุด ความมั่งคั่งภายนอก เท่ากับเงาสะท้อนของจิตใต้สำนึกภายใน ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตที่มองเห็น ต้องเปลี่ยนพลังงานที่มองไม่เห็นก่อน
พฤติกรรมคนรวยที่คุณเริ่มทำได้เลยวันนี้ บริหารเวลาเหมือนบริหารเงิน แทนที่จะซื้อความสุขระยะสั้น เลือกซื้อโอกาสในอนาคต สร้างนิสัยการอ่าน การตั้งเป้าหมายรายวัน รายสัปดาห์ การคบเพื่อนที่คิดใหญ่ ไม่บ่น ไม่โทษใคร พฤติกรรมคนรวยที่คุณเริ่มทำได้เลยวันนี้ ความร่ำรวยไม่ใช่เหตุบังเอิญ และไม่ใช่ผลลัพธ์จากโชคชะตา แต่มันคือผลของการกระทำที่ต่อเนื่อง ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆทุกวัน 1. จดบันทึกการเงินอย่างมีสติ คนรวยไม่กลัวตัวเลข พวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับเงิน พวกเขาจดรายรับรายจ่าย แต่ไม่ใช่เพื่อหาทางประหยัดอย่างเดียว แต่เพื่อดูว่าเงินไหลเข้ามาจากทางไหน สิ่งไหนให้ผลตอบแทนดีที่สุด เราสามารถลงทุนเพิ่มตรงไหนได้บ้าง เริ่มต้นง่ายๆกว่านี้ จดบันทึกรายได้และค่าใช้จ่าย 3 นาทีต่อวัน ดูว่าเงินของคุณบอกอะไรกับคุณ 2. ตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจน คนทั่วไปอยากรวย แต่ไม่รู้ว่ารวยแค่ไหน คนรวยมีเป้าหมายที่วัดผลได้ เช่น อยากมีรายได้แบบ passive เดือนละ 100,000 บาท อยากมีเงินออม 1 ล้านบาทใน 3 ปี อยากลงทุนหุ้นให้ได้ผลตอบแทน 10%ต่อปี ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็ไม่มีทางไปถึงที่นั่นได้ วันนี้ลงเขียนเป้าหมายการเงิน 3 ข้อแรกของคุณ แบบเจาะจงและจับต้องได้ 3. ใช้เวลาเพื่อสร้างมากกว่าเสพ คนทั่วไปหมดเวลาไปกับการเสพเนื้อหา ดู TikTok เล่นโซเชียล แต่คนรวยใช้เวลานั้นเพื่อสร้างคุณค่า เช่น เขียนบทความ ทำคอนเทนต์ ขายสินค้าออนไลน์ เรียนทักษะใหม่ พลังของคุณอยู่ที่สิ่งที่คุณลงมือทำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณแค่รู้ วันนี้ปิดโทรศัพท์1 ชั่วโมง แล้วใช้เวลาสร้างบางสิ่งที่ส่งเสริมอนาคตของคุณ 4. ล้อมตัวเองด้วยคนคิดใหญ่ คนรวยเข้าใจว่าพลังของแวดล้อมส่งผลมหาศาล ถ้าคุณอยู่กับคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณจะกลัวตาม ถ้าคุณอยู่กับคนที่กล้าฝัน คุณจะกล้าลงมือมากขึ้น เริ่มต้นง่ายๆ ฟังพอดแคสต์ของคนเก่ง อ่านหนังสือของผู้ที่มีชีวิตแบบที่คุณต้องการ หาคอร์ส หรือชุมชน หรือกลุ่มเรียนรู้ที่คิดคล้ายคุณ 5. ให้คุณค่ามากกว่าที่คุณได้รับ คนรวยไม่ได้มองว่าฉันจะได้อะไร แต่ถามว่าฉันจะช่วยอะไรได้ นี่คือพฤติกรรมสำคัญที่เปลี่ยนพลังงานจากผู้ขอเป็นผู้ให้ และพลังนั้นจะย้อนกลับมาในรูปแบบของรายได้ โอกาส และพลังแห่งการดึงดูด วันนี้ทำบางสิ่งที่ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผล เขียนโพสต์ให้ความรู้ ส่งข้อความให้กำลังใจใครบางคน 6. อ่าน ฟัง ฝึกทุกวัน minimum 1% คนรวยรู้ว่าการเติบโตไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่ต้องดีขึ้นวันละ 1%อย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสือพัฒนาตนเองวันละ 5 หน้า ฟังคลิปแนวคิดใหม่วันละ 10 นาที ฝึกทักษะใหม่วันละ 15 นาที กฎคือ ต้องไม่ทำมาก แต่ห้ามหยุด 7. ขอบคุณความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้ว ความรู้สึกขอบคุณ คือการบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมรับมากขึ้น คนรวยมีนิสัยเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่มี พวกเขาไม่ฟุ้งซ่าน แต่ซาบซึ้ง ไม่ขาดแคลน แต่รับรู้ว่าตนเองมีแล้ว ฝึกง่ายๆ คือเขียน3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณเกี่ยวกับการเงินของคุณ แม้จะยังไม่รวย ก็ขอบคุณที่มีสิ่งเล็กๆที่ดีอยู่แล้ว ความร่ำรวยเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆที่คุณลงมือทำซ้ำทุกวัน และเมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน ผลลัพธ์ชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนความเป็นจริง
ถ้าอยากรวยต้องเปลี่ยน3สิ่งนี้ เปลี่ยนคำพูดในใจ จากทำไม่ได้ เป็นฉันจะหาทางได้ เปลี่ยนวงโคจรของชีวิต จากคนดูดพลัง เป็นคนให้พลัง เปลี่ยนวิธีมองตัณหา จากสิ่งขวางทาง เป็นสิ่งผลักดัน
สัญญาณว่าคุณกำลังเปลี่ยนคลื่นสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง บางครั้งคุณอาจไม่เห็นผลลัพธ์ภายนอกทันที แต่จงรู้ไว้ว่า การเปลี่ยนคลื่นพลังงานภายใน จะส่งผลต่อโลกภายนอกแบบย้อนกลับเสมอ คนที่เริ่มเปลี่ยนคลื่นสู่ความมั่งคั่ง มักจะสัมผัสถึงสัญญาณบางอย่างที่ละเอียดอ่อน ซึ่งแม้คนรอบข้างจะไม่สังเกตเห็น แต่จิตใจลึกๆของเขารู้สึกได้ สัญญาณที่หนึ่ง คุณเริ่มรู้สึกอิ่มกับสิ่งเล็กๆ ก่อนหน้านี้คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตยังไม่พอ แต่ตอนนี้แค่ได้จิบกาแฟยามเช้า หรือมีเวลานั่งเงียบๆคนเดียว คุณกลับรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาด นี่คือสัญญาณว่า คลื่นพลังของคุณเริ่มเข้าสู่คลื่นของความพอเพียง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของพลังการดึงดูด สัญญาณที่สอง คุณไม่โทษคนอื่นอีกต่อไป คุณเริ่มหยุดโทษครอบครัว เศรษฐกิจ หรืออดีต และหันมาใช้พลังทั้งหมดกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ นั่นคือ ตัวคุณเอง คนที่อยู่ในคลื่นพลังงานต่ำมักติดกับบทเหยื่อ แต่คนที่กำลังเปลี่ยนคลื่นสู่ความมั่งคั่ง จะเริ่มรับผิดชอบชีวิตอย่างเต็มตัว สัญญาณที่ 3 คุณเริ่มเชื่อว่า มีมากพอสำหรับทุกคน จากเดิมที่เคยรู้สึกอิจฉา หรือกลัวว่าจะไม่มีทางรวย ตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า ความมั่งคั่งไม่มีขีดจำกัด ทุกคนเข้าถึงมันได้ รวมทั้งคุณด้วย นี่คือการเข้าสู่ความเข้าใจในระดับควอนตัมว่า ความมั่งคั่งคือพลังงานที่ขยายตัวได้ไม่รู้จบ สัญญาณที่ 4 คุณกล้าเผชิญความกลัว และทำในสิ่งที่เคยหลีกเลี่ยง คุณกล้าเปิดใจพูดราคาของตัวเอง คุณกล้าถ่ายวิดีโอ แชร์ไอเดียของคุณ คุณกล้าทำสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ พลังของจิตใต้สำนึกกำลังถูกเขียนใหม่ และคุณกำลังปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง สัญญาณที่ 5 คุณเริ่มเห็น Synchronicity หรือเรื่องบังเอิญแปลกๆ อยู่ดีๆ ก็มีคนแนะนำสิ่งที่คุณกำลังหา บทความ วิดีโอ หรือข้อความที่คุณต้องการโผล่มาแบบพอดี คุณเริ่มดึงดูดคนหรือโอกาสที่สอดคล้องกับเส้นทางใหม่ของคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจักรวาลตอบสนองต่อคลื่นพลังงานใหม่ที่คุณกำลังส่งออกไป สัญญาณที่ 6 คุณเริ่มรู้สึกมั่นใจโดยไม่ต้องมีเหตุผล คุณไม่ต้องรอเงินเข้าก่อนถึงจะรู้สึกมั่นคง คุณไม่ต้องรอคนชมก่อน ถึงจะรู้ว่าตัวเองมีค่า แต่คุณเริ่มรู้สึกว่า ฉันคือพลังงานของความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งนั้น คือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ฉันพยายามหา สัญญาณที่ 7 คุณอดทนต่อความว่างเปล่าได้ การเปลี่ยนคลื่นพลังงานมักมีช่วงสุญญากาศ เหมือนกับเวลาคุณตั้งเข็มวิทยุ คุณจะได้ยินเสียงซ่าๆก่อนเจอสัญญาณชัดเจน คนที่เปลี่ยนคลื่นได้สำเร็จ คือคนที่ไม่ยอมถอย แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่เขายังคงลงมือทำอย่างมั่นคง เพราะเขารู้ว่า ความมั่งคั่งกำลังมา ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตภายในของคุณเปลี่ยนไป แม้ภายนอกจะยังเหมือนเดิม จงดีใจไว้ เพราะคุณกำลังเปลี่ยนคลื่นแล้วจริงๆ และเมื่อพลังภายในมั่นคงพอ โลกภายนอกจะตามมาอย่างแม่นยำ
อย่ารอให้รวยก่อนค่อยคิดแบบคนรวย ให้คิดแบบคนรวย แล้วชีวิตจะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเกิดจากการเปลี่ยนคลื่นไม่ใช่เปลี่ยนโชค ความมั่งคั่งคือความถี่ คลื่นพลังงานที่คุณสามารถปรับจูนได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามหา แต่เป็นสิ่งที่คุณพร้อมเป็น คุณไม่ต้องวิ่งตามความมั่งคั่ง ถ้าคุณกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดมัน ใครๆก็เริ่มได้ วันนี้คือวันที่ดีที่สุด The Perfect Life. Choose the perfect life by yourself. ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ จงเลือกชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยตัวคุณเอง